วันนี้มาเปิดตัวกับละครเรื่องนี้ลมพัดผ่านดาว
ครับผม
เป็นไงฮะกับผลงานเรื่องนี้มิว
ก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ใช้เวลาการถ่ายทำระยะค่อนข้างนานมาก แล้วก็ด้วยตัวเนื้อเรื่องต่างๆเนี่ย ต้องบอกว่าน่าสนใจ แล้วก็รวมทั้ง cast แต่ละคนที่อยู่ในเรื่องนี้ด้วยครับผมก็มีแต่ตัวปังๆทั้งนั้นเลยครับ
เก่งไหมติดแบบกับตัวพ่อตัวแม่เลย
ก็ดีใจ โหต้องยอมรับว่าตอนแรกเกรงมากครับ ทั้งพี่ติ๊กทั้งพี่อ้ำเลย
ค่ะ
ตอนที่เจอครั้งแรกก็แบบไม่แน่ใจว่าพี่ๆเขาจะเป็นยังไงบ้างครับ แต่ว่าสุดท้ายพอได้ทำงานด้วยกันคือทุกคน nice มากๆ แล้วก็เหมือนให้การต้อนรับผมดีมากๆเลย
ถือว่าเป็นการมาเล่นกับแม่เหล็กช่องเจ็ดเลยไหมคะรู้สึกยังไง
โหตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็คือไม่รู้ว่าตอนที่ทำงานเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับกับพี่ๆรุ่นใหญ่อะไรเงี้ยแต่พอถึงเวลาปุ๊บชิลมากๆ แล้วก็ทุกคนเป็น professional มากๆในการทำงานครับก็รู้สึกว่าดีใจที่เราได้มาลองมีประสบการณ์ตรงนี้ แล้วก็ได้เรียนรู้จากพี่ๆเขาด้วย
อันนี้ผู้จัดละครพี่ติ๊กเขาติดต่อไปเลยหรือเปล่า
ใช่ อันนี้โหใช้เวลาคุยกันก่อนที่จะถ่ายเนี่ยน่าจะเกือบปีได้เลยครับ แล้วก็หลายรอบด้วยว่าอยากจะชวนมาเล่นเรื่องนี้ครับ แล้วก็ตัวบทค่อนข้างมีความพิเศษมากๆสำหรับตัวละครนี้ ก็เลยตกลงแล้วก็มาเล่นด้วยกัน
เอา
พี่ติ๊ก
มันพิเศษยังไงคะ
พูดมาแล้วว่าเป็น
เออ
เออ
พิเศษ
พิเศษยังไ
มันพิเศษยังไงพี่
มากๆพิเศษยังไงเราจะ
ง
มิว
เห็นมิวในรูปแบบไหน
เอาที่ผู้กำกับบอกให้พูดนะครับ
ได้ค่ะเอาเท่าที่ได้
อ่า
เอาเท่าที่ได้นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นตัวละครที่เป็นรุ่นน้องของพี่ติ๊กครับผม ก็คือเหมือนเคยเรียนที่ต่างประเทศมาด้วยกัน แล้วก็เวลาผ่านไปกลับมาเจอกันที่ไทยครับผม ก็เลยกลับมาช่วยงานเขา แล้วก็กลับมาช่วยเรื่องความรักของเขาด้วย
แบบนี้ก็ต้องสนิทสนมกับพี่ติ๊กมากเลยในเรื่องใช่ไหม
เออ
ค่อนข้างสนิทมากๆครับ
แล้วเป็นตัวละครลับเหรอไม่อยากเปิดเผยตัวสถานะเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออเหมือนรับมามันเพิ่งรู้วันนี้
พี่ติ๊กไม่ยอมบอก <laughs> เขาบอกให้ผมพูดแค่นี้เลย
อ่า
เออเออเออ
เอาจริงกับบทบาทนี้กดดันไหมมิว
กดดันครับ เพราะว่าถ้าทุกคนได้ดูจะรู้เลยว่าทำไมกดดัน แต่ว่ายังอาจจะพูดตอนนี้ไม่ได้ครับผม เพราะว่าก็เป็นการพลิกบทบาทของพี่ๆหลาย ๆ คนด้วย ในเรื่อง
จริงๆมันต้องละลายพฤติกรรมเยอะไหมคะเพราะเราต้องเล่นสนิทกับพี่ติ๊กเลยในเรื่องเนี้ยเป็นรุ่นน้องที่สนิทกัน
โหก็ตอนแรกคิดว่าต้อง ice breaking แบบ ค่อนข้างหนักมากๆครับละลายพฤติกรรมกันหนักมากๆ แต่พอถึงเวลาจริงคือพี่ติ๊กเขา nice ไง ก็เลยรู้สึกว่าสามารถเล่นด้วยกันเข้ากันง่ายมากเลยครับ
ได้วิชาเพิ่มจากพี่ติ๊กไหมคะ
โหได้สิครับโหเขาตัวพ่ออยู่แล้วเนอะเราก็คอยสังเกตเขาว่า
ค่ะ
วิธีการแสดงวิธีการทำงานเขาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จำเอามาใช้ แบบเรื่องต่อไปแล้วก็รวมทั้งเรื่องนี้ด้วยครับผม
และเราเองเคยแบบว่าป้อนไหมวิธีการเป็นผู้จัดละครเพราะเราก็เคยเป็นให้เขาบ้างไหม
ก็มีการปรึกษากันอยู่เหมือนกันครับผม
อ่า
ปัญหาภายในกอง
เออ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 
<laughs> เนอะ
ค่ะเคลียร์ยังไงกับพี่ติ๊กแบบว่าเออแบบนี้ดีครับพี่ติ๊กแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพี่เขาแนะนำผมมากกว่าครับผมเพราะว่าเขาก็มีประสบการณ์เยอะกว่าผมเยอะมากๆเลยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าดีมากๆที่ได้มาทำงานด้วยกันครับ
อ่า ค่ะถือว่าเป็นรุ่นพี่ไหมคะด้านของผู้จัดละครอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นรุ่นพี่เลยเป็นรุ่นพี่ทั้งเรื่องการแสดงด้วยเรื่องการทำงานด้วยครับผม
ค่ะจริงๆมิวค่ะ
มิวในเรื่องนี้มีโอกาสได้ประกบกับแม่อ้ำบ้างไหม
อ่า
มีโอกาสได้เจอกันด้วยครับแต่ว่า
อืมเป็นไงบ้าง
ก็ค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปผมเป็นตัวละครที่มา
ตัวละครลับ
ช่วยเป็นช่วยเรื่องความรักของเขา
เออ
ก็เลยจะมีโอกาสได้เจอกับพี่อ้ำด้วยพี่ติ๊กด้วยพี่เจี๊ยบด้วย
เออการทำงานกับพี่อ้ำเป็นไงบ้าง
เข้าซีนกับพี่อ้ำไหมคะ
เข้าครับ
อ่า
พี่อ้ำน่ารักมากเลยจริงๆนะตอนแรกที่คิดไว้ก็คิดว่าจะกดดันครับแต่พอได้เจอพี่อ้ำตัวจริงพี่อ้ำน่ารักมากแล้วก็ nice มากๆแบบเหมือนมาคุยเล่นด้วยกันตลอดเลยอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่า เหมือนผ่อนคลายเวลาที่ได้เข้ากับเขา
ได้ทำงานจริงๆกับพี่อ้ำเรารู้สึกว่ามุมมองเราเปลี่ยนไหมในซุปตาเบอร์นี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็คือเราก็ได้ทำงานกับซุปตาร์เนอะก็ตอนแรกก็รู้สึกว่าอุ๊ยเขาต้องห่างไกลมากๆกับเราอะไรเงี้ยแต่ถึงเวลาคือเขาก็เป็นคนที่
เพลงใช่
nice ปกติเลยน่ารักมากๆถ้าใครได้เจอพี่อ้ำตัวจริงๆจะรู้เลยว่าเขาน่ารักมากๆจริงๆ
เปลี่ยนไปได้
พี่มิวคะช่วงนี้เหมือนแบบอัดงานแสดงแน่นเลยคนก็คิดถึงงานเพลงคิดถึงเสียงของเราเนาะ
เออมีแต่งานละครมีแต่งานละครงานละครได้เห็นตลอด
ก็เดี๋ยวจะมีผลงานเพลงออกมาเร็วๆนี้ครับแต่ว่าอาจจะอยู่ในรูปแบบเพลงของละครก่อน ก็อาจจะได้ร้องเพลงลูกทุ่งอะไรอย่างงี้ <laughs> ก็ฝากติดตามครับหลายเพลงอยู่เหมือนกัน
เป็นแนวลูกทุ่งไปเลยเหรอคะ
เป็นลูกทุ่งเป็นลูกทุ่งครับ
อ่าอ่าอ่า
มาละครมาลูกทุ่ง
ละครลูกทุ่ง ละครลูกทุ่ง
หนูขออีกนิดนึงได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
คือช่วงนี้มันจะมีผลกระทบของเรื่องละครอะไรพวกนี้ค่ะเยอะมากพี่มิวมองว่าการเป็นผู้จัดละครมันจะแบบอยู่ในช่วงวิกฤตแบบเนี้ยยากไหมคะเพราะว่ามันมีแพลตฟอร์มใหม่ๆเพิ่มขึ้นทีวีต่างๆเนี่ยค่ะ
โอ้เชิง academic มากเลย
ใช่ใช่นิดนึง
<laughs> ก็ ต้องบอกว่าด้วยความที่แพลตฟอร์มแล้วก็ฐานคนดูที่มีรูปแบบที่เปลี่ยนไปครับผมคิดว่า
เดี๋ยวกลับมาก็ได้
เอา
ทางผู้จัดเองหรือว่าทางช่องต่างๆคิดว่าอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างเพื่อให้เข้ากับฐานคนดูมากขึ้น
ยังไม่เอายังไม่จะได้ถาม ยังไม่ถาม เรื่อง การใช้บริการช่องเจ็ดบ่อยๆเรื่อง ก็ต้องเจ็บเงินค่า
เพื่อให้เข้ากับช่องทางการถ่ายทอดเพิ่มมากขึ้นเลยคิด
บริการ เข้าใจไหม
ค่ะ
ว่า
ฮะ
เอาอยู่อยู่แล้วแหละ พี่ๆเก่งกันอยู่แล้ว
เออ
ค่ะอย่างเราเองตอนเป็นผู้จัดเนี่ยเคยประสบปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ครับต้องฝาก ที่ความยังไงเนี่ย
อะไรที่ไม่ลงตัวเราต้องแบบแก้ไขหน้างานบ้าง
ก็ต้องบอกว่าการเป็นผู้จัดปัญหาเยอะมากๆครับเพราะว่าด้วยการที่กองหนึ่งกองเนี่ยโอ้โฮคนทำงานเยอะมากๆบุคลากรเยอะมากๆขั้นต่ำ30 40 50คนขึ้นไปตลอดเลยไหนจะขั้นแบบการเตรียมตัวไหนจะขั้นการถ่ายทำจริงแล้วไหนจะขั้นการหลังจากนั้นอีกการขั้นแบบตัดต่อต่างๆการใส่เพลงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันใช้ detail เยอะมากๆมันมีปัญหาเยอะมากๆอยู่แล้วครับ
วิกฤตของละครแล้วดาราได้ส่งผลกระทบไหมคะอย่างช่องเจ็ดเดี๋ยวนี้ก็เหลือหนึ่งเรื่องต่อเดือนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออันเนี้ยผมรู้สึกว่า เรื่องพวกนี้มันน่าจะเป็นนโยบายของทางผู้บริหารมากกว่าครับผมเราก็อาจจะพูดอะไรมากไม่ได้
อ่ะถามเรื่องเพลงกลับมาที่เพลงอีกนิดนึง
พี่กลับมาเรื่องเพลงนี้นึงค่ะคือคิดถึงไหมคะแบบกับซิงเกิลเดี่ยวอะไรเพราะเราก็ชอบทำงานเพลงเยอะอะ
เออใช่
คิดถึงครับคิดถึงแต่ว่าด้วยช่วงเวลานี้เนี่ยช่วงนี้ก็คือค่อนข้างเน้นไปที่งานแสดงครับแต่ว่า
อีกนิด
เขาทำหมดแล้วอะ
ได้มีโอกาสเจอพี่ๆโปรดิวเซอร์เพิ่มมากขึ้นด้วยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเรากลับมาทำอัลบั้ม2เมื่อไรเนี่ยคงจะมีพี่ๆที่คอยช่วยอีกเยอะเลยครับผม
ไม่จะจบ
โปรเจกต์พิเศษล่ะคะที่จะมี
โปรเจกต์ที่อ่ะโปรเจกต์พิเศษที่จะมี
อ่ะ เออ
ทางโปรเจกต์เขาน่าจะประกาศช่วงภายในเดือนนี้เหมือนกันครับเราน่าจะได้ฟังซิงเกิลพิเศษช่วงตุลาคิดว่าทุกคนคงจะได้ชอบมาก
แต่เราเป็นเจ้าของโปรเจกต์ไม่ใช่เหรอมิว
ๆน่าจะเป็นเพลง ballad
เอาเพลงมาละ
เป็นเพลง ballad ครับไม่ใช่ลูกทุ่งนะเป็นอีกอันหนึ่ง
อ่าเพลงเวลา
เพลง ballad ถ่าย MV ไปเรียบร้อยแล้วก็รอติดตามกันได้เลยครับ
อ่าฮะ
แต่มันร้องยากนะพี่วิวแบบเนี้ย
เหรอพอแน่นอนเฮ้ย
เอ้ย
โอเคแล้วจบแล้วจบแล้ว
ฝากติดตามด้วยครับ
โอเคแล้ว
ได้ไหมครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เอาถ่ายรูปค่ะ
ได้เลย